เก็บบรรยากาศ ตอนวิ่งออกไปทำงานนะคะ ถนนสายนี้จะเป็นถนนหลังค่ายทหารนะคะ ของจังหวัดจันทบุรีจ้า ก็จะวิ่งออกไป สี่แยกสถานีตำรวจจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่จะวิ่งไปเวลานี้ ก็บรรยากาศความสวยงามจังหวัดจันทบุรีให้เพื่อนๆรับชมเหมือนเดิม วันนี้เป็นบรรยากาศของวันที่ สิบสองนะคะ ที่สิบสอง โน่นบรรยากาศวิวภูเขา ไปทางนี้ โอ้ปลูกยางสรุปแล้วปลูกยางเหรอ ปลูกยางโอ้ปลูกยางหรืออะไรเอ่ยใช่ยางไหม มันต้นเห็ดละโงกเลยอะ
เออ
คล้ายๆต้นเห็ดละโงกเลยเขาเรียกต้นอะไร
ยูคา
ไม่ใช่ยูคา เท่าที่มองดูเหมือนใบใบใบที่ว่าเอ่อเห็ดละโงกเกิดอะ แต่ไม่ใช่ต้นยางนะตะเกียบ
ต้นยางนา
ต้นยางนาจะอีกแบบ
<clears throat> ยางนาเห็นโงกชอบขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นอนามัยท่าช้างนะคะที่แข่งสกีด้วย แข่งสกีจังหวัดจันทบุรีบริเวณนี้ก็จะมีรีสอร์ทเยอะอยู่นะคะ รีสอร์ทเป็นหลังๆหลังๆอะไรแบบเนี้ย
โอ้ผมสูงเหรอ
ไม่ได้ถมสูงก็ขุดออกอันนั้นมันถมอยู่แล้ว ดินตรงนี้ก็ถมตั้งนานแล้วเนี่ย จะมีแต่เขาขุดให้มันต่ำลง โอ้วิวภูเขา ตรงนี้ก็ที่แข่งขี่รถวิบาก ที่แข่งสกีรถวิบาก ไปแข่งสกีรถวิบาก ดูภูเขาดีกว่า สวนทุเรียนนะคะ นี่สวยงาม กำลังงาม ยุคสมัยนี้เขาเล่นปลูกสามสามต้นคู่เลยนะคะเพื่อนๆสามมั่งสองมั่ง
นี่หลุม
อืม
หลุมคนนะ ผมขุดไว้เป็นก้อนก้อน ไม่มีคนซื้อเลย
รู้ได้ไงมีใครซื้อ ก็สวยอยู่นะบ้านเนี่ย
ถ้าซื้อถึงตรงนี้ซื้อแล้ว
เนี่ย บ้านเขาทำออกมาทำขายสวยอยู่นะคะ เนี่ย เนื้อที่ไม่เนื้อที่จริงๆก็ทำมันดูไม่ค่อยกว้างเนาะ
นิดเดียวอ่ะ
มันนิดเดียวแต่ก็ทำออกมาสวยนะคะ
หลังๆเหลือหลังเดียวแหลมไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม แต่ก็ทำออกมาแล้วมันก็สวยอะ่ะ เนื้อ เนื้อที่เขาไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำบ้านออกมาแล้วสวย ส่วนบริเวณนี้ฝั่งทางนี้ดูเขาทำบ้านแล้วแล้ว
นี่ไง แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
อันนี้เขาเขาทำเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆเขาทำแบบสำเร็จอะแผ่นมาเป็นสำเร็จเลยเร็ว
สำเร็จ
ยุคสมัยใหม่อันนี้คนเร็วเลย แป๊บแป๊บ ถมดินปีเดียว ยังไม่ถึงปีเนาะเขาก็สร้างต่อเลยนะ ดินยังไม่ทันแน่นเลยเนาะ ฝนยังไม่ทันตกเลยก็สร้างบ้านแล้วอะ
เดี๋ยวก็ยุบเอง
แต่ก็คงจะตอกเสาเข็มมะก็ไม่ได้ตอกอะเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ได้ตอกเขาก็ตอกไม่หรอก
บ้านสองชั้นต่อ
น่าจะเขาก็ต้องตอกเสาเข็มแหละไม่ตอกไม่ได้หรอก
ซุดลงมาใครรับผิดชอบ อืมอืม
เก็บบรรยากาศความสวยงามนะคะ คลิปนี้ก็จะไปถึงหน้างานเลยเอาคลิปยาวๆไปเลย โอ้มีรถทัวร์เข้ามาทางแคบๆด้วยเหรอ
อืม
โอ้โห ทางก็แคบๆแล้วมาทำไมเนี่ยอ๋อเขาจะออกถนนซาสะแหละไอ้สายซาสะแหละไอ้นั่นน่ะนะ สี่แยกแสลงอ่ะ เขาจะไปทางลัด เพราะทางนี้เป็นทางลัดนะคะเพื่อนๆรถทัวร์วิ่งออกให้เขาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพ้นไหม มาจากจังหวัดไหนไม่รู้ เพราะสายนี้มันจะเป็นสายลัด ไม่ต้องวิ่งอ้อมเลย สี่แยกแสลงเลี้ยว เลี้ยวซ้ายก็เข้ากรุงเทพ ส่วนเราก็จะตรงไปหน้างาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาดูคลิปเรานี่นะจะได้เที่ยวเมืองจันทร์ทั่วไปหมดเลยนะเพราะเราไปทั่วเมืองจันทร์เนาะ ข้างบนน้องก็จะเป็นค่ายทหารนะถ้าขึ้นไปอะค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้วยแพง
นี่ขึ้นไปขึ้นค่ายทหาร ส่วนเลี้ยวมาทางนี้ก็เป็นจะไปออกสี่แยกสถานีตำรวจจังหวัดจันทบุรี บริเวณนี้จะเป็นเรือนจำเก่านะคะ ไฟแดง นี่ นี่ไง สี่แยกสถานีตำรวจจังหวัดจันทบุร
เลี้ยวซ้ายีนี่ไม่ต้องรอสัญญาณเนี่ย
ไม่แน่ใจไปเลี้ยวได้เลยมั้งหรือไง
เนี่ยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ผ่านตลอดพี่หนุ่มก็ต้องผ่านไง เออเขายังไปพี่หนุ่มก็ไปนะเออ
ไฟเสีย
หน้างานเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
จอดจอดหน้าบ้านแกเลย
สำนักงานทนายความเนี่ยค่ะ แกก็เตรียมตัวเผื่อเราจะเอาของมาลง <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ แกจะดูอ้อโทรบอกประวัติ
ไม่ อ้อไม่ได้โทร